สวัสดีครับ สืบจากพระวันนี้เดี๋ยว ผมจะให้ดู องค์ใหม่นะครับ องค์เนี้ยผมยังไม่เคยทำคลิปเลยนะ ยังไม่เคยเลยนะครับ เรียกว่าคัดกรองแล้วก็ศึกษาจนแตกฉานแล้วครับ ถึงค่อยเอามา เปิดเผยนะ เพื่อให้มันถูกต้องที่สุดนะครับ องค์เนี้ยมันเป็นของ น้องชายนะ น้องชายเนี้ย ได้มาจากชลบุรีนะครับ องค์เนี้ย เจ้าของเดิมเนี่ยเป็นคนแก่นะครับ อายุเยอะแล้วนะ อายุเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ เขานำมา ขายให้กับน้องชายนะ น้องชายก็เลยรับไว้นะครับ เนี่ย แล้วก็ มาศึกษากัน นะครับ พอมั่นใจแล้วก็ออกมาเปิดเผยนะ พระองค์เนี้ย มองเผินๆเนี่ยเหมือนพระใหม่นะครับ เหมือนพระใหม่เลยนะ ซึ่งผมเคย บอกในคลิปกันก่อนไปนะครับ ว่าพระแท้เนี่ยลักษณะเขาจะเหมือนพระใหม่นะครับ ซึ่ง น้องชายเนี่ยจะเก่งมากเลย เก่งในเรื่องของการ ดูเนื้อพระดูความเก่านะครับ คืออย่างที่ผมเคยบอกว่า ถ้าเรามองทุกวันทุกวันเนี่ย มองพระแท้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย มองทุกวันเนี่ย เราจะคัดแยกได้ง่ายนะครับ คัดแยกง่าย แล้วมองไปปั๊บเนี่ย เราจะรู้เลยนะครับ ว่าผิดธรรมชาติหรือว่า ถูกธรรมชาตินะครับ ลักษณะพระแท้มันจะสบายตานะครับ เนี่ย เพื่อนๆลองมองไปครับ เนี่ย จำไว้เลยนะครับ เนี่ย จะสบายตาอย่างเงี้ยครับ เหมือนพระใหม่ แต่ถ้าพระปลอมเนี่ยจะแกล้งเก่านะครับ จะแกล้งเก่า เนี่ย ถ้าพระแท้จะ เหมือนพระใหม่อย่างเงี้ย แต่ว่าความเก่านั้นไม่ใช่ดูด้วยตาเปล่านะครับ จะต้องส่องขยายดูความเปลี่ยนแปลงนะครับ ของเนื้อพระนะครับ นี่ แล้วก็จะเปิดเผยบริสุทธิ์อย่างเงี้ย เนี่ย ทรงเขาจะประมาณเนี้ย ที่แรกผมยังไม่ค่อยแตกฉานนะ ผมยังไม่ค่อยแตกฉานนะครับ แล้วก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ จนแตกฉานนะว่า พระเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันนะครับ ขอแค่มีความคล้ายคลึงนะครับ จุดสำคัญเลยเนี่ย นะครับ กรรมวิธีการสร้างมวลสารนะครับ จะต้องมีอยู่ในองค์พระนะครับ ทั้งหมดนะ ทำไมผมถึงรู้ว่าองค์นี้เป็นยุคปลาย บางคนยังไม่รู้เนี่ยมองเป็น100 ปีเลยนะเนี่ยทรงเขาเหมือน100 ปีเลยนะครับเหมือนมากเลยนะ แต่มันไม่ใช่นะมันเก่ากว่า100 ปีนะครับเก่ากว่านะ เนี่ยอันนี้พระออกมาจากกรุนี่พระออกมาจากกรุ อันนี้ก็เป็นทรง100 ปีเหมือนกันจากกรุนะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ดูเนื้อนะครับเดี๋ยวผมขยายให้นะ แป๊บนึงนะครับ นี่ เห็นไหมครับลักษณะของเนี่ย พยายามดูเห็นไหมฮะ เนี่ย ถ้ามองเผินๆเนี่ย เหมือนเป็นพระธรรมดาครับ แต่พอเราส่องดูรายละเอียดในองค์พระอันนี้เราจะเข้าใจเลยนะครับเข้าใจเลยนะ ว่าพระแท้กับพระปลอมลักษณะมันแตกต่างกันนะครับ เห็นไหมเนี่ย ถึงได้บอกว่า มองไกลๆเนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยแห้งนะแห้งเลยนะครับ ถ้าพอส่องเข้าไปใกล้ๆจะต้องมีความฉ่ำนะครับ แล้วก็องค์เนี้ยขอบเขาเนี่ย เป็นขอบของวัดระฆังเลยนะ นี่คือขอบดั้งเดิมของวัดระฆังเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูขอบนะ เนี่ยเห็นไหมผมเคยบอกแล้วว่าขอบเนี่ยเป็นเลขศาสตร์นะครับเป็นเลขศาสตร์นะ ต้องเป๊ะนะครับ ต้องเป๊ะนะ แต่ถ้าเป็น รุ่นหลังๆสร้างตามๆกันมาไม่มีแบบแผนไม่มี รายละเอียดเนี่ยเขาก็จะตัด กัน ตามใจชอบนะ แต่ถ้าเป็น ระดับ เกจิที่มีความรู้สูงเนี่ย รายละเอียดจะลึกมากนะครับ ละเอียด ทุกอย่างเลยนะครับ ระเบียบนี่เป๊ะเลยนะแม้กระทั่งขอบพระนี่ก็ต้องเป็นเลขศาสตร์นะครับ จะต้องถูกควบคุมกำหนดไว้ด้วย มงคลนะครับ จะเป๊ะเลย แต่ถ้าพระที่ ขอบเกินนะครับ ซ้ายบ้างขวาบ้างเบี้ยว บ้างอะไรบ้างเนี่ยอันนั้น ก็ไม่ได้ผิดนะครับ ก็เป็นพระแท้ที่ไม่ได้ผิดนะแต่ว่า แค่ขาดความรู้ในหลักการ ของ เลขศาสตร์นะครับ แค่นั้นเองนะ เนี่ยเห็นไหมนี่คือลักษณะของขอบพระวัดระฆังครับ ดังเดิมเลยนะพระองค์นี้มีลักษณะบางนะครับบางนะครับแล้วก็ ยังไม่ ผมดูแล้วเนี่ย การแตกลานเนี่ยผมถึงได้บอกว่าเป็นยุคปลายเพราะว่าการแตกลานเนี่ย เกิดขึ้นน้อยมากเลยนะเกิดขึ้นน้อยมากนะครับ เกิดขึ้นน้อยมากเลยแล้วก็ในเนื้อพระเนี่ย จะแก่ไปทาง ธาตุกายสิทธิ์นะครับผมเห็นเนี่ยธาตุกายสิทธิ์เนี่ยเม็ดเท่าเลย เยอะมากเลยเยอะเป็นพิเศษเลย เนี่ย เนี่ย ครับ องค์นี้ผมครั้งแรกเลยนะผมยังไม่เคย ได้มานานแล้วนะครับแต่ยังไม่เคยลงเลยนะ นี่ มีมิตินะครับพระองค์เนี้ยมีมิติ แล้วก็มวลสารเนี่ยผมไล่ไปคือครบหมดเลยนะ แต่ว่ามันลักษณะเนี่ยคือกระจายไปนะครับมวลสารเนี่ยเป็นการกระจายไปนะกระจายไปทั่วองค์เลยนะ ต้องตะแคงหานะครับบางทีต้องใช้ไฟส่องให้สะท้อนนะครับ ถึงจะเห็นพวกแร่นะ การพิจารณาพระแท้เนี่ย มวลสารเนี่ยสำคัญนะครับเราจะต้องหาให้เจอให้ได้นะเพราะมันเป็นหลักการสร้าง ที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีอยู่ในองค์พระนะต้องหาให้เจอให้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เม็ดแร่ สีนะครับ ธาตุกายสิทธิ์นะครับ เม็ดดำเม็ดแดงเศษอิฐ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะ เนี่ย อันนี้เป็นด้านข้างนะครับ ยุคปลาย ชุดเนี้ย เป็นพระที่ รอยปลีกแยกเนี่ยน้อยมากเลย แล้วก็ น้ำมันที่เขาผสมในเนื้อพระเนี่ย จะไม่เยอะนะครับไม่ฉ่ำนะไม่ฉ่ำเหมือนพวกยุคแรกๆนะครับเนี่ยยุคปลายเนี่ยคือ น้ำมันประสานเนี่ยคือไม่ฉ่ำแล้วนะครับเนื้อจะออกแกร่งๆขาวๆตุนๆ นะครับ อันนี้ด้านหลังครับ อันนี้ด้านหลังเนี่ยผมจะไม่อธิบายเยอะนะเนี่ย พยายามให้ทุกท่านเนี่ย สังเกตลักษณะด้านหลังปลาแท้